นี่คือ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก ด้วยความเร็วเหนือเสียง และความคล่องตัวที่หาตัวจับยาก
เอฟ สิบหก ใช้ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ตอบสนองฉับไวและแม่นยำ พร้อมเรดาร์ เอ เอ็น แชท เอ พี จี หกสิบแปด ที่ส่งคลื่นตรวจจับได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร และเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนทรงพลัง ดันความเร็วใกล้
ด้วยอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุด เอฟ สิบหก สามารถสู้รบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นอากาศสู่อากาศ หรือภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน
ความเร็วเหนือเสียง พร้อมความคล่องตัว ระดับตำนานคือสิ่งที่ทำให้ เอฟ สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกใช้มากที่สุดในโลก
เปิดพระเครื่องลึกทางประบบแม่นยำสูง พร้อมระบบควบคุม อาวุธที่ตอบสนองในเสี้ยววินาที นี่คือพลังโจมตีของ เอฟ สิบหก Fighting Falcon
หนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุด และยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลกจนถึงวันนี้